สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาตอบข้อสงสัยและข้อซักถามทำไมเราจะต้องล้างถ้วยปลูกนะครับ เหตุที่เราต้องล้างถ้วยปลูก เพราะว่า ถ้วยปลูกที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วนี้นะครับเขาก็จะมีใบที่เขาตาย ใบที่เหี่ยว อยู่ข้างใต้สุดเนี่ยมันก็จะติดกับถ้วยปลูกของเรานะครับ หรือบางทีก็มีตะไคร่น้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำการล้างถ้วยปลูกนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้ต่อวิธีการล้างก็ง่ายๆเลยนะครับ นำถ้วยปลูกที่เราจะล้างเนี่ยนะครับ มาเปิดน้ำเปล่าแช่ทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ นาทีสองนาทีเพื่อให้เขามีความอ่อนนุ่มและคลายตัวนะครับ ของเศษผักที่ติดมากับถ้วยปลูกนะครับ แช่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมการที่จะทำการล้างกันได้เลยนะครับ โดยวิธีการล้างง่ายๆนะครับ เราก็จะใช้เศษฟองน้ำที่เราเหลือจากการเพาะปลูกนะครับ เป็นฟองน้ำที่อยู่ขอบๆนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ เราไม่ต้องทิ้ง เราก็จะม้วนๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาถูๆๆเพื่อที่ให้เศษ ผักนะครับ ที่เขาเน่าๆเสียๆเนี่ย หรือว่า เศษที่มันขึ้นตะไคร่น้ำเนี่ยนะครับ ได้ออกไปนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้ ไฮเตอร์นะครับ ไปแช่ในไฮเตอร์ เพื่อที่จะให้ถ้วยปลูกของเรามีความขาวขึ้นนะครับ เราล้างเสร็จแล้วนะครับ น้ำที่หนึ่งเราก็มาล้างซาวๆๆออกนะครับ เป็นน้ำที่สอง ซาวออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีเศษผักหลงเหลืออยู่ หลังจากนั้นเราก็จะมาซาวครั้งที่สามนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะล้างนะครับ โดยเอาง่ายๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องว่าจะต้องสะอาดหมดจดนะครับ มาซาวน้ำครั้งที่ที่สามนะครับ เอาให้หมดเลย ทำไม่ง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ฟองนะไม่ต้องใช้ไฮเตอร์ ไม่ต้องใช้แฟบนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอา ถ้วยปลูกที่เราล้างแล้วเนี่ยนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปตากแดดนะครับ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อย